ข่าวด่วนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน จะมีการโอนเงินในเดือนกันยายน หกสาม นี้เป็นเดือนสุดท้าย ผู้ที่ได้รับสิทธิ์และไม่ได้รับเงินนะครับ ให้รีบทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนโดยด่วน มิฉะนั้นจะไม่ได้รับเงินแล้วนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ก็เป็นการแจ้งข่าวด่วนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราไม่ทิ้งกัน ซึ่งเป็นเงินเยียวยาในช่วงโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระหรือรับจ้างอิสระนะครับ ในโครงการนี้ก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โครงการนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์ก็มีจำนวนมากมายถึง สิบห้าจุดสาม ล้านคนครับ แต่ยังมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้รับเงินมีประมาณ ห้าหมื่นหกพัน คนนะครับ ในส่วนนี้ทางกรมบัญชีกลางให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทำการตรวจสอบสถานะของตัวเองนะครับ และตรวจสอบที่ปุ่มสีเขียวที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ท่านผู้ชมครับ สำหรับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตอนนี้จะเหลือปุ่มให้ตรวจสอบเพียง สาม ปุ่มเท่านั้นครับ ซึ่งก็ได้แก่ปุ่มที่หนึ่ง เป็นปุ่มสีเทา เป็นปุ่มตรวจสอบสถานะการได้รับสิทธิ์ครับ ปุ่มที่สอง เป็นปุ่มสีชมพู เป็นปุ่มสละสิทธิ์ครับผม และปุ่มสุดท้าย ปุ่มที่สามครับ เป็นปุ่มสีเขียวคือ ปุ่มที่ใช้ตรวจสอบว่าตัวเองเป็นผู้มีสิทธิ์และยังโอนเงินไม่สำเร็จหรือไม่นะครับ สำหรับปุ่มที่สามนี้ หากท่านได้เคยลงทะเบียน ท่านควรตรวจสอบนะครับว่าท่านอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่ กลุ่มนี้จะมีอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน คนครับ สำหรับกลุ่มที่โอนเงินไม่สำเร็จนะครับ หากท่านอยู่ในกลุ่มนี้ ให้ท่านรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนโดยด่วนนะครับ โดยนำบัญชีและบัตรประชาชนไปติดต่อธนาคารใกล้บ้านของท่านโดยด่วนนะครับ และจะมีการโอนเงินถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นครับ รีบหน่อยนะครับ หากพ้นกำหนดเดือนนี้ไปแล้ว คือเดือนกันยายน หกสาม ท่านจะไม่ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับ เพราะกรมบัญชีกลางจะยุติโครงการแล้วครับผม ก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ผมก็จะนำข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆวิธีการต่างๆ มามอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ